สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการ เชื่อ เอ็ก สิ นะครับ รายการที่มีแต่ หนึ่ง รถสวย สอง ปีใหม่ สาม ไมล์น้อย
เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิ X Home Car เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิ
วันนี้นะครับทุกท่านเลยนะฮะดูดีๆนะฮะไม่มีข้อไหนผิดถูกทุกข้อนะครับกับเจ้า จี แอล ซี นะครับ เอ เอ็ม จี โอ้โหสีขาวไม่มีข้อไหนผิดแล้วไมล์นี่บอกเลยว่าน้อยมากนะฮะกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับอยู่ในรายการนี้บอกแล้วนะฮะมันต้องเป็นรถสวยปีใหม่ไมล์น้อยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปผ่ากันนะเพราะว่ารายการของเราเป็นรายการที่ผ่าอย่างเดียวนะบอกแล้วบอกแล้วบอกทุกท่านไปแล้วว่าผ่าอย่างเดียวนะฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวพาทุกท่านนะครับไปชมนะฮะไปพบกับเจ้า จี แอล ซี เป็นการผ่าที่บอกเลยว่าลึกๆสุดๆถึงกึ๋นแน่นอนนะครับดูไปพร้อมกับผมเลยนะครับเพราะว่าวันหนึ่งนะครับถ้าคุณเป็นพื้นฐานของคนเล่นรถสวยนะครับเป็นพื้นฐานของคนที่เล่นรถคุณภาพคุณหยิบคลิปของผมคลิปนี้ขึ้นมาดูได้เลยนะครับอ่ะพร้อมหรือยังฮะทุกท่านพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วนะแม่เจ้านะฮะเรามาลุยกับรถสวยๆคันนี้เลยนะครับเอ้าเชิญนะฮะมาเลยนะฮะบอกเลยนะนี่คือรถเจ้ารุ่นนะฮะ จี แอล ซี นะครับ เอ เอ็ม จี ปี สองพันสิบแปด ปีใหม่ๆนี่เลยนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเฟซลิฟต์แล้วนะฮะด้วยการที่มีนะฮะ กล้องนะฮะเป็นเซ็นเซอร์อยู่ข้างหน้านะครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ เป็นลายห้าก้านนะครับถ้าเป็นตัวปีก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นลายที่เป็นแฉกๆละเอียดละเอียดละเอียดนะฮะแต่อันนี้จะเป็นลายห้าก้านคู่อย่างที่ผมบอกนะครับรายการเราเป็นรายการที่ผ่าอย่างเดียวเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะอันดับแรกเลยเรามาผ่ายางกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปผ่าภายในผ่าตัวถังกันนะฮะผ่ายางก่อนเวลาดูยางดูยังไงล่ะมาเลยนี่เป็นยางมิชลินนะครับนะฮะสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบ นะครับต้องบอกเลยว่ายางนี้ยังใหม่อยู่นะครับแสดงว่าเปลี่ยนมาประมาณปี สองพันยี่สิบ ปลายปีนะครับเวลาดูยางดูอย่างนี้นะฮะแล้วต้องบอกเลยว่าพอมันเป็นมิชลินแล้วเนี่ยมันต้องมิชลินสี่ล้อนะครับเวลาดูยางที่เขาเปลี่ยนไม่ให้เปลี่ยนมาแค่ล้อเดียวอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะครับมาเดี๋ยวมาลองมาดูตัวถังภายในนะฮะกันเลยต่อเลยนะครับว่าเดี๋ยวผมจะผ่าให้แบบละเอียดเลยแล้วคุณดูไว้เลยนะซีลจะต้องเป็นแบบนี้ภายในต้องเป็นแบบนี้นะครับความสวยของเจ้าตัวรถเป็นยังไงนะฮะมา มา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  นี่เออผมลืมบอกไป นี่คือรถของรายการเรานี่คันนี้นี่เพิ่งเข้ามาเลย ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ดูดฝุ่นอะไรเลยนี่ผ่ากันสดๆเลยนะฮะนี่รถของรายการเราเลย เพียงแค่ลงแว็กล้อเฉยๆนะครับกับคันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเข้ามาสภาพแบบนี้เลยผ่ากันแบบสภาพสดๆตอนนี้เลยมาเชิญครับดูด้านในกันได้เลยนะฮะมาอันดับแรกเนี่ยภายในนี่ผมบอกเลยว่าสำคัญสุดแป๊บหนึ่งมาแล้วพอเปิดมาดูตรงไหนก่อนล่ะนะฮะ จุดเล็กๆที่สามารถบ่งบอกจุดใหญ่ๆได้เลยนี่ฮะ นี่เลย สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะฮะเห็นไหมฮะ สติกเกอร์ถ้าคุณเพียงลอกออกเนี่ยก็เหมือนรถป้ายแดงเลยนะจุดเล็กๆเนี่ยมันบอกอะไรล่ะเราผ่าทำไมทำไมถึงต้องบอกตรงนี้นะครับมันสามารถบอกได้ว่าเจ้าของเก่าใช้รักษาหรือเปล่านะครับมาจุดต่อไปภายในเรามาดูที่เบาะกันบ้างเวลาเราดูเบาะเราต้องดูแก้มเบาะแบบนี้ฮะไปไงฮะนี่ฮะบอกเลยนี่ภายในเหมือนใหม่ป้ายแดงนะฮะภายในที่ไม่ได้ผ่านการบิ้วการทำสีหรือเปลี่ยนหนังเปลี่ยนชิ้นเนี่ยฮะ จะต้องเดิมๆแบบนี้นะครับดูคอนโซลกลางนะครับ นะฮะเวลาเราดูรายละเอียดเราต้องดูคอนโซลกลางนะครับนะฮะเป็นยังไงบ้างนะฮะมีรอยไหมโอ้โหอย่างนี้คือใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะฮะนี่ฮะภายในนี่สำคัญที่สุดเลยนะฮะผมบอกแล้วนะครับรถเนี่ยและภายในบิวก็ไม่ใช่อย่างนี้ด้วยนะครับไม่เหมือนนะฮะ มันบ่เหมือนนะฮะมันบ่เหมือนนะฮะไม่เหมือนนะฮะอ่ะ เราเข้าตัวถังกันเลยนะครับจุดสำคัญที่คุณจะต้องดูเดี๋ยวคุณดูไปพร้อมกับผมไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตนะฮะซีล หรือบานพับบานประตูต่างๆนะฮะไปไปด้วยกันพร้อมยัง พร้อมยังฮะพร้อมแล้วลุยนะครับมาเลยมานี่ฮะ เริ่มต้นที่ซีลก่อนนะฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆคุณดูลักษณะซีลด้วยนะครับดูบานพับบานประตูนะฮะนี่บานพับบานประตูที่ไม่ได้มีการถอดการทำสีใดๆทั้งนั้นดูหัวน็อตครับคุณเข้าไปเลยดูหัวน็อตนะฮะหัวน็อตที่ไม่ได้โดนผ่านการไขใดๆการทำสีใดๆจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วคุณดูนะซีลไล่ลงมาเรื่อยๆนะ ซีลจะต้องมีถึงข้างล่างเลยนะฮะดูบานพับบานประตูนี้นิดนึงก่อนนะครับที่ไม่ได้ผ่านการไขการทำสีใดๆเลยนะฮะมีรอย คือเขาเรียกรอย คิว ซี นะครับนี่ฮะที่หัวน็อตตรงนี้นะฮะแล้วก็มีซีลเดินไปด้านล่างนะครับซีลยังเดินต่อเนื่องนะครับนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆคุณเดินไปเรื่อยนะฮะเดินเลยกล้องเดินเลยกล้องเดินเลยนะฮะเดินไปเลยกล้องเดินเลยนะครับมา ดูถึงตรงนี้นะฮะ นี่นี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานจะต้องเป็นแบบนี้นะครับแสดงว่าอะไรนะฮะแสดงว่าอะไรอ้าว ประตูฝั่งนี้เนี่ย มีซีลทั้งหมดสามด้านเลยด้านหนึ่งด้านสองด้านสาม ฝั่งนู้นก็ต้องมีแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับฝั่งนู้นก็ต้องมีแบบนี้เช่นเดียวกันคุณจำซีลไว้นะฮะจำซีลไว้นะฮะคุณดูนะครับ เอ่อ มันอาจจะ คือจะบอกผมจะบอกทุกท่านว่าไงอ่ะ คุณอาจจะ มันมันอาจจะไม่ได้สามารถที่จะทำให้คุณ รู้เลยสักทีเดียวแต่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะฮะ นะฮะเพราะว่าบางครั้งมันต้องใช้ความชำนาญด้วยแต่ว่าคุณดูไว้นะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วมันจะต้องมีซีลด้านรอบรอบเลยนะฮะโอเคมาต่อ มา นี่ฮะมาดูฝั่งนี้นะครับเห็นไหมฮะ สักุระหกแฉกไม่เคยได้กินเข้าไปเลยนะฮะบานพับบานประตูนะครับเห็นไหมฮะไม่มีรอยถอดรอยทำสีใดๆเลยนะด้านล่างเป็นไงฮะสักุระหกแฉกนี่ฮะเห็นไหมฮะไม่เคยได้กินไม่มีรอยบิดรอยอะไรนะฮะในในรูเลยนะครับเห็นไหมครับมาต่อลงมาต่อเนื่องเลยครับด้านบนเป็นยังไงด้านล่างเป็นแบบนั้นฮะเห็นไหมฮะสักุระหกแฉกไม่เคยได้กินเลยนะครับนะดูบานพับบานประตูไม่มีรอยถอด รอยทำสีใดๆเลยนะฮะเห็นไหมฮะ มันจะไม่มีไม่มีรอยแบบเอ่อแบบรอยถลอกถลอกของสีไม่มีเลยนะฮะดูตัวล่างเลย หกแฉกสักุระหกแฉกตัวล่างไม่เคยได้กินนะครับเห็นไหมฮะคุณเห็นด้านนี้แล้วนะครับแป๊บนึงคุณเห็นด้านนี้เดี๋ยวผมเปิดปุ๊บให้ดูฝั่งนี้ต่อเลยให้ดูฝั่งนี้ต่อเลยนะฮะเพื่อเป็นการต่อเนื่องเลยจะได้จำกันได้นะฮะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นยังไงเอ้ามา นี่ครับคุณเห็นแล้วใช่ไหมฮะนี่ฮะซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับคุณเห็นไหมฮะ นี่ฮะซีลเดิมๆจากโรงงานจะต้องมีตั้งแต่ตรงนี้นะฮะนี่คือซีลที่ไม่ได้ผ่านการว่านใหม่การทำสีใดๆนะฮะบานพับบานประตูนะครับ ไม่ได้มีรอยถอดรอยทำสีใดหัวน็อตนะฮะไม่มีรอยไขใดๆเลยนะครับแล้วนะฮะคุณดูซีลเลยซีลจะลากลงไปเรื่อยๆเลยนะครับซีลจะลากลงไปเรื่อยๆเลย บานพับบานประตูที่ไม่มีการถอดการทำสีใดๆนะฮะนะฮะแล้วคุณดูซีลนะฮะ ลงไปเลยนะฮะลงไปเลยนะครับซีลยาวไปเลย กล้องไปต่อเลยนะฮะนี่คือซีลนะฮะมีรอบเลยนะฮะซีลเดิมๆจากโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับที่ไม่ได้ผ่านการว่านใหม่การทำสีใดๆเลยนะคุณดูนะฮะจี้เข้าไปเลยนะฮะกล้องจี้เข้าไปเลยนะครับโอ้โหเป็นไงบ้างฮะนี่นี่ฮะคุณดูเลยครับนี่เห็นไหมครับอ่า อ่านี่คือซีลอ่ะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกัน มีซีลทั้งหมดเลย สามด้านเลย ฝั่งนั้นก็ต้องมีแบบนี้เช่นเดียวกันมันต้องเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับวันนี้เนี่ยใครดูเนี่ยเจ้า จี แอล ซี คันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะฮะนี่คือ จี แอล ซี ตัวอย่างประวัติสวยสุดๆนะครับเป็นรถตัวอย่างเป็นตัวต้นฉบับได้เลยถ้าใครนะฮะหาเจ้า จี แอล ซี นะฮะ สวยๆสักหนึ่งคันคุณดูคลิปวันนี้ได้เลยนะฮะเป็นรถที่บอกเลยว่า อย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณเป็นพื้นฐานของคนเล่นรถสวยหรือรถคุณภาพคันนี้คุณดูได้เลยนะฮะอ่ะมาต่อนะครับฝาท้ายคันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับมาเปิดปุ๊บ เรามาผ่ากันต่อนะครับผ่ากันต่ออย่าเพิ่งแหมโป้งจะรีบไปไหนนะฮะเอาฝั่งไหนก่อน ฝั่งนี้ใช่ไหมเอาฝั่งนี้โอเค เอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเอาข้างล่างแล้วกันนะฮะไม่ไปข้างบนนะจะไปข้างบนจะไปข้างบนเอาฝั่งล่างก่อนนี่เป็นไงฮะจุดเล็กๆแต่สามารถบ่งบอกเป็นจุดใหญ่ๆได้เลยเห็นไหมครับนะฮะเห็นไหมฮะสติกเกอร์นะฮะยังอยู่เลยเห็นไหมฮะที่ผมบอกรถเพิ่งเข้ามาสดๆเนี่ยยังมีรอยเลอะๆอยู่เลยยังไม่ทำความสะอาดใดๆเลยนะฮะนี่เห็นไหมสติกเกอร์ยังอยู่เลยเนี่ยจุดเล็กๆแต่สามารถบ่งบอกเป็นจุดใหญ่ๆได้เลยนะครับเห็นไหมครับโอ้โหอ่ะมา เข้ามาที่ตัวนี้กันบ้าง เห็นไหมฮะ ด้านซ้ายหลังเนี่ยจะต้องมีสติกเกอร์ใสอยู่นะครับตรงนี้นะแล้วดูคุณดูซีลที่รางน้ำนะครับคุณดูเลยนะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการว่านใหม่การทำสีใดๆเลยนะครับมาไปดูฝั่งนู้นนะฮะก็จะมีซีลจากรางน้ำเช่นเดียวกันนะครับนะฮะคุณดูไว้แล้วนะฮะเห็นไหมฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะฮะลากลงไปเลยนะครับลากลงไปเลยเห็นไหมฮะลากจนถึงไฟท้ายหลังกันเลยทีเดียวนะฮะจะต้องมีแบบนี้นะฮะแล้วคุณอย่าลืม สติกเกอร์ก็ต้องมีนะครับสติกเกอร์ใสอ่ะถอยหลังไปก่อน คุณจำผมได้นะครับคุณจำได้สติกเกอร์ซ้ายสติกเกอร์หลังเนี่ยจะต้องมี ทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วซีลจากรางน้ำลงมาเนี่ยนะครับก็ต้องมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวามีเหมือนกันนะครับคือจำง่ายๆรถเนี่ยแต่ละคันฝั่งไหนมีแบบนึงอีกฝั่งนึงก็ต้องมีแบบนี้นะครับต้องมีแบบนี้อ่ะมาต่อนะครับมากันว่านี่ซีลเริ่มต้นตรงนี้ดีกว่านะครับนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับนะเริ่มที่ฝาท้ายด้านหลังสุดเลยเอามานี่ฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานมีรอบเลยนะครับคุณดูเลยนะฮะคุณดูมีรอบ นะซีลที่ไม่ได้ผ่านการว่านใหม่การทำสีใดๆเลยนะฮะ นี่ครับคุณดูเลยนะฮะ อ่านี่ฮะคุณดูเลยนะครับมีรอบเลยอ่ะไปต่อเลยนะฮะไปต่อเลยนี่ฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับนะคุณดูเลยนะฮะนี่ฮะมีรอบเลยครับมีรอบเลยครับด้านในก็มีนะครับมาเลยนะมาเลยนะนี่ตามตามผมมาเลยนะครับเห็นไหมครับ มีรอบเลยนะครับ มีรอบเลยนะครับอ่ะช้าเลยจุดสุดท้ายแล้วช้าเลยนะฮะคุณดูจำลักษณะซีลไว้ดีๆนะครับจำไว้ดีๆโอเค ผมสรุปนิดนึง ฝาท้ายหลังก็ มีซีลรอบบาน นะครับแต่อย่างที่ผมบอกทุกครั้งว่าซีลเนี่ยมันสามารถทำกันได้นะครับอันนี้จะต้องใช้ต้องบอกว่า ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวด้วยในการดูนะครับต้องใช้ประสบการณ์ด้วยมา ต่อมา ปิดไปแล้วคุณจำได้ไหมซีลฝั่งนู้นมันมีรอบถ้าเปิดมาฝั่งเนี้ยซีลไม่มีรอบเรียบร้อยเปลี่ยนประตูมาแน่นอนอ่ะมาดูกันแต่ก่อนที่จะดู เฮ้ยเราไม่ได้ให้ดูภายในฝั่งนู้นเลยนี่ไม่เป็นไรค่าเท่ากันภายในก็ต้องดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้นะครับดูว่ารถสวยๆเป็นยังไงจุดสังเกตนะครับอย่างที่ผมบอกอ่ะ ดูภายในก่อนนะครับนี่ เนี่ยสังเกตตรงปีกดีๆนะครับคุณดูไม่มีรอยยับรอยย่นใดๆเลยนะครับเห็นไหมฮะนะฮะ โอ้โหสวยงามงามมากๆนะครับเวลาสังเกตเนี่ยต้องไปสังเกตอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆของเขาด้วยนะฮะเห็นไหมครับนะฮะกำมะหยี่ที่มีอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหสวยใสนะครับอ่ะนี่ นี่ดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอุปกรณ์พวกนี้นะฮะไม่แตกไม่หักอ่ะ มา เข้าตัวถังที่พี่ใครดูอยู่นะครับอันนี้นี่ต้องบอกนะฮะว่ารายการ เชื่อ เอ็ก สิ นะครับรถแบบนี้ต้องอยู่ในรายการนี้อยู่แล้วนะรายการที่มีแต่หนึ่งรถสวยสองปีใหม่สามไม่น้อยนะครับเป็นไงฮะเป็นไงฮะต้องโฆษณารายการหน่อยนะฮะเดี๋ยวกลัวพี่ๆจำชื่อไม่ได้นะครับมาต่อต่อ มา ดูบานพับบานประตูก่อนนะนี่ฮะนี่คือสีเดิมๆจากโรงงานนะครับที่ไม่ได้ผ่านการว่านใหม่การทำสีใดๆดูบานพับบานประตูนะฮะดูหัวน็อตนะฮะเหมือนฝั่งนู้นไหมครับ ไม่มีรอยไขใดๆเลยนะซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับอย่างที่ผมบอกจะต้องมีซีลรอบฝั่งนู้นมีรอบฝั่งนี้ก็มีรอบนะครับดูไล่ลงไปเลยนะฮะเห็นไหมฮะ นี่คือบานพับบานประตูที่ไม่ได้ผ่านการทำสีใดๆเลยการแกะการไขนี่ดูคุณดูเลยนะฮะโอ้โห แม่เจ้าสวยขนาดนี้นะฮะ นี่ฮะซีลเดินรอบเลยครับเห็นไหมครับซีลเดินรอบฝั่งนู้นมีฝั่งนี้ก็มีนะครับซีลเดินรอบเลยซีลที่ไม่ได้ผ่านการว่านใหม่การทำสีใดๆเลยนะครับมาแล้วนะฮะโอ้โหนี่คือซีลนะฮะเห็นไหมฮะเหมือนกันไหมฮะเหมือนนะฮะอ่า อ่ะปิดแล้วเดี๋ยวดูต่อเลยมาดูฝั่งนี้เสร็จปุ๊บดูฝั่งนี้ต่อเลยนะฮะมาเลยนี่ มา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 นี่ฮะ สักุไรหกแฉกไม่เคยได้กิน บานพับบานประตูฝั่งนี้ดูแล้วนะฮะเห็นไหมฮะคุณเห็นไหมมันจะเนียนตา มันไม่มีรอยถลอกรอยอะไรเลยนะฮะนะฮะสักุไรหกแฉกไม่เคยได้กินเข้าไปไม่มีรอยบิ่นรอยไขใดๆเลยนะครับดูตัวล่างเช็คเช่นเดียวกันนะฮะเห็นไหมฮะสักุไรหกแฉกไม่เคยได้กินนะฮะบานพับบานประตูเนี่ยไม่มีรอยไขรอยทำสีหรือรอยถลอกใดๆรอยแกะรอยงัดนะฮะนี่สักุไรหกแฉกไม่เคยได้กินเลยมา ต่อมานะครับต้องบอกก่อนว่า ปฏิเสธไม่ได้นะครับถ้าเราจะผ่าภายในเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าเบาะเนี่ย คนขับเนี่ยคือเบาะตัวที่โทรมที่สุดแล้ว ต้องใช้คำว่าถ้าเป็นต้องเป็นตัวที่ใช้งานมากที่สุดแล้วมาดูกัน ว่าเบาะเนี่ยเข้ากับเลขไมล์ไหมแล้วเหมาะกับเบาะเนี่ยเป็นสภาพเป็นแบบไหนนะครับเพราะต้องบอกก่อนว่า ทุกอย่างเนี่ยผ่านการบิวได้หมด นะครับแต่วันนี้ให้คุณดูเบาะเดิมๆนะครับและเข้ากับเลขไมล์ว่าเออเบาะต้องเป็นประมาณขนาดนี้นะเลขไมล์ขนาดนี้เบาะต้องขนาดนี้นะครับนะฮะมาดูเลยมา นี่ มาเลยนะฮะปีกเบาะนะครับต้องบอกว่ามีผ่านการรอยยับรอยย่นนิดๆหน่อยๆแต่บอกเลยว่าสภาพแบบนี้เนี่ยสภาพใกล้เคียงกับป้ายแดงสวยจัดๆนะฮะนี่คือเบาะนะฮะโห ตัวที่นั่งเยอะที่สุดนะฮะใหม่กิ๊บกิ๊บคุณจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ โอ้โห นี่ฮะเราผ่ากันถึงกึ๋นอ่ะ มาจุดสังเกตอีกจุดหนึ่ง นะครับ บอกได้เลยนะครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือเจ้าพวงมาลัยนะครับเห็นไหมฮะคุณดูพวงมาลัยเลยนะครับ นี่ไม่มีรอยหนังเงาเงารอยลื่นรอยถลอกตามขอบอย่างเงี้ยไม่มีนะฮะคุณดูเลยนี่พวงมาลัยอย่างนี้นี่คือพวงมาลัยที่ไม่ได้ผ่านการเย็บใหม่ด้วยนะฮะนี่คือพวงมาลัยเดิมๆจะต้องเป็นแบบนี้นะครับโอ้โหแม่เจ้าเอามาสตาร์ทเรามาดูเลขไมล์กันบ้างดีกว่า วับ นี่มาแล้วนะฮะ คุณดูนะฮะ ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบห้ากิโลแม่เจ้ากับเครื่องยนต์ดีเซลผมแม่คุณกระหนุนหนังแม่ขมองอิ่มของนมแม่ยอดยาหยีไม่ขนาดนี้น้อยแบบนี้กับเครื่องยนต์ดีเซล คุณต้องเข้าใจก่อนนะนี่เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็นรถที่ใช้งานได้จริงใช้งานได้ทุกวันแต่ไม่เพียงเท่านี้เท่านั้นนี่เขาเรียกว่าไม่น้อยนะฮะ บอกแบบนี้เลยนะครับมาต่อเนื่องนะครับมาผ่ากันต่อนะฮะเออเนี่ย เวลาการผ่าเนี่ยคุณต้องดูพวกนี้ด้วยผมจะบอกให้เนี่ย เนี่ยดูปุ่มนะฮะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยอะไรเลยเนี่ยเห็นไหมจริงเนี่ยไม่มีรอยร่อนไม่มีรอยอะไรเลยเนี่ยความเนียนของปุ่มนะครับอ่ะคุณมาดูพวกนี้ความเนียนของปุ่มก็ต้องดูนะครับไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยทำสีใดๆนะฮะต้องบอกงี้ก่อนนะฮะอ่ะมาดูที่ตัวถังเข้าตัวถังเลยนี่ฮะคือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับนะฮะนี่คือดูเลยนะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับฝั่งนู้นมีรอบฝั่งนี้ก็มีรอบนี่ฮะบานพับประตูที่ไม่ได้ผ่านการไขการแกะใดๆหัวน็อตที่ไม่ได้ผ่านการไขนะซูมเข้าไปเลยไหมซูมเข้าไปเลยไหม ไม่ได้แล้วนะถ้าซูมอีกนิดทะลุประตูแล้วนะอ่าโอเคอ้าวอ่าโอเคโอเคโอเคอ้าวนี่ฮะ ซีลเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับคุณดูเลยนะฮะนี่ฮะบานพับบานประตูที่ไม่ได้ผ่านการแกะการไขใดๆนะครับฝั่งนู้นคุณจำ คิว ซี สีฟ้ากับสีชมพูได้ไหมฮะนี่ฮะฝั่งนี้ก็มีนะครับคุณดูซีลนะฮะรอบเลยนะฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับอ่าไปเลยนะฮะ ซีลมีรอบเลยฮะ ช้านิดนึงนะครับทีมงานนะฮะ ป้องช้านิดนึงเห็นไหมให้ทุกท่านได้ดูซีลลักษณะซีลดีๆนะฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการไขเอ้ยการวาดใหม่การทำสีใดๆเลยนะฮะนะคุณดูเลยนะนี่คือซีลเดิมๆเลยอ้าวมา คุณจำได้แล้วใช่ไหมที่ผมบอกไว้นะฮะ นะครับผมสรุปให้อีกรอบนึงฝั่งนู้นที่เราดูมาซีลมีรอบฝั่งนี้ก็ซีลมีรอบสามด้านด้านหลังก็มีรอบนะฮะประตูหลังก็มีรอบประตูหลังฝั่งนี้ก็มีรอบฝาท้ายก็มีรอบ นะครับจำตรงนี้ไว้นะฮะถ้าเกิดฝั่งนู้นมีซีลฝั่งนี้ไม่มีซีลไม่ใช่แล้วนะฮะ นี่คือรายการที่ผ่าแบบเอากันว่าถึงลึกถึงกึ๋นนี่คือสภาพสดๆที่รถเพิ่งเข้ามา ไม่มีสดอย่างนี้อีกแล้วนะฮะถ้าเปรียบเสมือนปลาคันนี้ก็ปลาก็ยังดิ้นๆอยู่อะฮะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับมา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  เอา แอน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 แป๊บหนึ่งแอนแอนนี่เราจะมาผ่าห้องเครื่องกันแล้วนะฮะเดี๋ยวแอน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 อ่าเข้าปั๊บเอา เข้าทางไหนดีครับ ทางขวาฝั่งนี้มาเลยมาเลยนี่ดูหัวน็อตนะครับหัวน็อตฝากระโปรงที่ไม่ได้ผ่านการไขการทำสีใดๆนะคุณดูเลยนะฮะนี่หนึ่งสองแล้วก็สามนี่นะฮะคุณดูนะฮะ นะระบบกลไกของบานพับฝากระโปรงนะครับที่ไม่ได้มีการถอดทำสีนะฮะไม่มีรอยถลอกรอยอะไรเลยเห็นไหมฮะถ้าเวลาถอดมันจะถลอกนะฮะคุณดูเลยไม่มีเลยนะ คุณดูตัวเลขอย่างนี้ด้วยเห็นไหม ถ้าทำสีมาตัวเลขมันจะไม่คมนี่ตัวเลขคมนะฮะนี่เขาเรียกว่าตัวเลขคมมากนะฮะคุณดูนะฮะด้านน็อตด้านในนะฮะเห็นไหมฮะ เอารถลึกๆเลยลึกๆเลยเห็นไหมเห็นไหมอ่าเนี่ยไม่ได้ผ่านการไขการทำสีใดๆเลยนะฮะเห็นไหมฮะไม่ได้ผ่านการไขการทำสีใดๆเลยมีรอย คิว ซี สีฟ้าสีชมพูด้วยนะครับนี่ฮะคุณดูเลยนะฮะน็อตยึดนะ น็อตยึดบานพับฝากระโปรงนะฮะอ่ะมาดูน็อตแก้มกันบ้าง น็อตที่ไม่ได้ผ่านการไขการทำสีใดๆคุณดูนะฮะนี่น็อตแก้มนะคุณดูไปเรื่อยๆเลยนะเห็นไหมครับมานี่เห็นไหมโอ้โหแม่เจ้านะครับนี่เดิมจริงๆเดิมกว่านี้ ก็ไม่มีอ่ะก็มีอย่างเงี้ยนี่ฮะคุณดูเลยใครที่เป็นพื้นฐานของคนที่เล่นรถสวยและคุณภาพวันหนึ่งคุณหยิบคลิปของผมขึ้นมาดูได้เลยแบบนี้แหละ สีเดิมๆรถเดิมๆนะฮะผมบอกเลยนะฮะมา นี่ฮะ น็อตนะน็อตแก้มฝั่งนู้นเป็นยังไงฝั่งนี้ก็เป็นแบบนั้นคุณกอกลับไปดูได้เลยนะฮะเห็นไหมฮะไม่ได้ผ่านการไขการทำสีใดๆเลยคุณดูเลยนะครับเห็นไหมครับมาเลยนะเห็นไหม นะครับเนี่ยมาเลยนะฮะเห็นไหมฮะ น็อตที่ไม่ได้ผ่านการไขการทำสีใดๆเลยนะครับเห็นไหมครับมีรอย คิว ซี ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มีเห็นไหมสีฟ้าสีชมพูนะฮะดูไปน็อตที่ตัวข้างในเลยนะเอามาต่อต่อเลยเร็วๆเลยเร็วเลยเอามานะน็อตฝากระโปรงนะครับเห็นไหมฮะไม่ได้ผ่านการไขการทำสีใดๆเลยนะครับมาดูเช็คเช่นเดิมนะครับผมพามาดูฝั่งนี้เหมือนเดิมบานพับนะฮะ นะฮะบานพับฝากระโปรงนะฮะไม่มีรอยถอดรอยทำสีใดๆเห็นไหมฮะฝั่งนู้นที่ผมบอกตัวเลขคมๆ ฝั่งนี้ก็ตัวเลขคมๆเห็นไหมฮะความคมมันจะมีแต่ถ้ามีการพ่นสีไปแล้วเนี่ยมันจะไม่คมแบบนี้นะครับมา ต่อมา สุดท้ายที่ฝากระโปรง เราจะมาผ่ากันเพราะรายการเราอย่างที่ผมบอกนะว่าเป็นรายการที่ผ่าอย่างเดียวผ่าแบบนี่เอาให้ลึกเอาให้ถึงเกินนะครับบอกแล้วนะฮะเอาเริ่มตรงไหนดีเริ่มฝั่งไหนดีเวลาผ่าให้ดูซีล นะครับดูซีล ขวาเอาขวามาดิขวามาดิเอามาเริ่มตรงนี้ดีกว่านะครับคุณดูเลยนะฮะ ซีลนะฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับคุณดูเลยนะครับนะฮะซีลนี้ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆเลยนะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ อ่าอับป้งช้านิดนึงนะครับดูฮะนี่คือซีลเดิมๆนะฮะให้คุณจดจำซีลเดิมๆไว้นะครับนะฮะลักษณะของซีลเนี่ยมันจะประมาณไม่ถึงหนึ่งนิ้วนะนะครับแต่มันจะไม่เป๊ะซะทีเดียวนะผมบอกก่อนนะอ่า นี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆการพ่นสีอะไรใดๆนี่ต้องเป็นแบบนี้นะครับไปไปยันตั้งใต้ล่างเลยนะเห็นไหมฮะ กล้องเห็นไหมกล้องเห็นไหม โอ้ผมพยายามจะล้วงให้ลึกที่สุดเลยนะฮะเห็นไหมครับไปยาวเลยโป้งไปยาวเลยเห็นไหมนะฮะมีซีลรอบเลยโป้งไปเลยโป้งไปเลย ยาวเลยนะฮะยาวเลยยาวเลยนะครับอ่าทางทีมงานเราก็พยายามถึงที่สุดนะฮะเห็นไหมฮะ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ย ได้เห็นรถเดิมจริงๆนะนี่คุณดูซีลเดิมๆนะ อ่ามาเลยนะฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับอ่าที่ไม่ได้ผ่านการว่านใหม่การทำสีใดๆทำไมผมถึงให้ดูรอบเลย เชกเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้ว คุณจำไว้เลยนะฮะว่ารถเนี่ย คันนี้เนี่ย จะมีซีลรอบฝากระโปรง รอบเลย ให้ทุกท่านได้ดูว่ามันมีรอบเลยนะครับ นะฮะทุกท่านอาจจะอาจจะดูแล้วผมพยายามจะจี้ซีลว่ามันซีลลักษณะเป็นแบบไหนแต่ตรงนี้มันต้องใช้วิชาการนิดนึงต้องใช้วิชาต้องใช้ความประสบการณ์นิดนึงในการดูแต่ให้คุณดูคร่าวๆไว้เป็นตัวอย่างว่ามันต้องมีและมีในลักษณะแบบนี้นะครับอย่างเช่นอย่างนี้เหมือนกันผมให้มาดูนะฮะรอย คิว ซี นะครับเห็นไหมฮะไม่มีรอย เวลาการเนี่ย ไม่มีการสีไม่มีการขยับออกไปเลยจากตัวสีดำมาที่หัวน็อตเห็นไหม สีมันประมาณคือมันตรงทางเดียวกันเลยมันตรงทางเดียวกันเลยเห็นไหมครับเห็นไหมฮะอ่าเห็นไหมสีฟ้าเนี่ยเห็นไหมมันตรงทางเดียวกันเลยนะครับมีรอย คิว ซี จากโรงงานนี่เห็นไหม เห็นไหมมันลากปั๊บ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 เห็นไหมครับมีรอย คิว ซี จากโรงงานนะครับมาดูตัวตัวนี้มั่งเห็นไหมฮะอันนี้จะเห็นชัดหน่อยเห็นไหมฮะเป็นสีทางเดียวกันเลยนะครับนี่ไม่ใช่สีตรงที่น็อตอยู่ตรงนี้สีตรงที่สีดำๆมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่นะฮะโอเคสติกเกอร์นะครับจะมีสติกเกอร์อยู่สองแผ่นนะครับนะสติกเกอร์อยู่สองแผ่นแล้วคุณดูเนี่ยดูเข้าไป จี้เข้าไปได้ไหมเห็นไหม ที่ฝากระโปรงเนี่ย จะมีรอยตัวเลขมันจะคมแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมคงอาจจะไม่ได้ใช้นิ้วชี้ชี้เข้าไปนะเพราะว่ามันจะทำให้โฟกัสไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะกดนิดนึงเอ้าเป็นไงฮะคมไหมโอเค โอเคเอาละ อย่างที่ผมบอกนะครับ วันนี้เนี่ย ผมผ่าให้ดูลึกๆเลย กับเจ้า จี แอล ซี นะครับ จี แอล ซี AMG คันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด เป็นตัว facelift แล้วนะฮะอย่างที่ผมบอกลายแม็กเปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็ออปชันที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับอีกนิดนึง อีกนิดนึงผมลืมไป ผมลืมไปรุ่นนี้นะครับมีหลังคาแก้ว panoramic glass roof พาไปดูนิดนึงลืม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 เอ้าลืมนะครับลืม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  เอาเวลาคือที่ผมทำไมถึงต้องบอกตัวนี้รู้ไหมเวลาคุณลองรถพวกนี้นะ คุณต้องลองไอ้นี่ด้วย ลองที่หลังคาด้วยหลังคาใช้ได้ไหมนะครับเวลาเช็คเนี่ยเราต้องเช็คด้วยว่าหลังคาเนี่ยใช้ได้ไหมด้วยนะฮะเวลากดหลังคาจะอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าใช้ไม่ได้เท่ากับว่าเราก็ต้องเสียตังค์ถูกต้องไหมฮะในการค่าซ่อมปุ๊บนี่ฮะ กดทีเดียวนะฮะเด้งมาแล้วนะครับนะครับเราต้องเช็คหลังคาด้วยทุกครั้งนะครับอ่านี่ กดทีเดียวเช่นเดียวกันนะครับหลังคาสไลด์ไปแล้วนะครับ คือถ้ากดแล้วใช้งานไม่ได้เนี่ย นะครับก็แสดงว่ามันเสียมันพังคุณก็ต้องเสียตังค์เอ้าปา ปาปานะฮะอ่ะอย่างที่ผมบอกวันนี้นะครับผมเองนะฮะผม X นะครับเราก็ผ่ากับเจ้า จี แอล ซี นะครับ เอ เอ็ม จี ปี สองพันสิบแปด วิ่งเพียง ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้ราคา นะครับ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มแต่ผมแจ้งนิดนึงว่าพอดีคันนี้ผมขายเรียบร้อยแล้วเราเอามาผ่าเพื่อให้กับทุกท่านเนี่ยได้ดูไว้เป็นตัวอย่าง นะได้ดูไว้เป็นตัวอย่างว่า นี่ คือรถสวยรถคุณภาพหนึ่งคันวันหนึ่งถ้าคุณ มีความฝันแล้วถึงฝันแล้วคุณอยากได้เจ้าตัวนี้ที่เป็นสภาพสวยๆนะครับเป็นสภาพคุณภาพคุณหยิบคลิปของผมมาดูได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆเลยที่ติดตามรายการผมนะครับรายการ เชื่อ เอ็ก สิ รายการที่มีแต่หนึ่งรถสวยสองปีใหม่สามไมล์น้อยวันนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ